สวัสดีครับ วันนี้นะครับเต้ยจะมา reaction เพลงใหม่จาก SPRITE นั่นเองนะครับ เพลงนี้มีชื่อว่า KIMINOTO นะครับ featuring กับ YOUNGOHM นะครับ Producer by Nino and MOSHU นะครับ วันนี้นะครับจาก HYPETRAIN เดี๋ยวเราไปฟังเพลง KIMINOTO กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราทำแบบ feel แบบ comic หน่อยครับ
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงั้น ก็ขอแค่เพียงได้มอง ฝันถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่า เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้
ฮัลโหล
ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ ขอร้องให้เธอช่วยหยุด ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยก็ใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว พองี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด อย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนักเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยก็ใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว พองี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด อย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนักเธอ
Yeah yeah yeah
YOUNGOHM
ในใจก็อยากจะรู้ว่าได้จะบูเดสกา ทดลองใช้บริการก่อนได้แล้วคอยมาว่ากันไม่อยากมานั่งคิดถึงถึงเธอทั้งวันคิดถึงเธออยู่อย่างนั้นไม่ดีสักเลย โรนี่พเนจรกับสาวสวยในชุดกิโมโนด้วยเกียรติของซามูไรฉันไม่เคยคิดโกหกที่คิดว่าฉันโป๊ปดเรือได้บอกว่าเธอนั้นงามกว่าใครในปาตภีนี้ ต้องขออภัยที่พยายามจะตีบสีมัน now you in my city Just hop in my Mercedes เธอน่ะสวยมันก็เจสซี่เลย yes เพราะว่าฉัน get high เธอไป get dressed uh, say no หรือ say yes เห็นหน้าเธอในหูเป็นเพลงคิมิโนโตะฝากไว้บอกพ่อแม่เธอว่าอาริกาโตพูดจริงๆฉันไม่ได้ติดตลกนะ
ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยก็ใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอด อย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนักเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยก็ใครที่เจอมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว
ฉากโลสวยมากเลย
เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนักเธอ ลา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 
จบไปแล้วนะครับสำหรับ KIMINOTO Featuring YOUNGOHM นะครับซึ่งเป็นเพลงของ SPRITE นั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้น่ารักมากเลยทำให้เรารู้สึกกลิ่นอายถึงเพลงของยุค สองพัน นะฮะแล้วก็เมโลดี้อะไรต่างๆก็เป็นสไตล์ที่ SPRITE ชอบเล่นอยู่แล้วนะครับได้ YOUNGOHM มา ร่วมในเพลงนี้อีกก็รู้สึกว่าโอ้มันเป็นเพลงที่ลงตัวมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับเพลงใหม่ของ SPRITE KIMINOTO Featuring YOUNGOHM ครับแล้วก็ขอบคุณคลิปเพลงนี้จาก HYPETRAIN ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เต้ยด้วยนะครับสำหรับ Reaction นี้นะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ